ทฤษฎีวิวัฒนาการผ่านการคัดสรรโดยธรรมชาติ วิวัฒนาการมนุษย์ ซาเฮลันโทรปัส ชาเดนซิส มนุษย์วานรโบราณสกุลหนึ่ง ถือเป็นโฮมินิดที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ ออสตราโลพิเทคัส แอฟริกานัส เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงว่าบรรพบุรุษของมนุษย์เริ่มเดินตัวตรงก่อนที่จะมีสมองขนาดใหญ่ขึ้น โฮโมอิเร็กตัส เดินสองขาได้เต็มที่ ใช้เครื่องมือหินและไฟ โฮโมนีแอนเดอร์ทาเลนซิส สปีชีส์มนุษย์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว มีขนาดสมองใกล้เคียงกับมนุษย์ในปัจจุบัน โฮโมเซเปียน หรือมนุษย์ยุคปัจจุบัน มีความสามารถทางพฤติกรรมที่ก้าวหน้าอย่างสมบูรณ์เมื่อประมาณ 50,000 ปีที่แล้ว Charles Darwin ศึกษาที่มหาวิทยาลัยเอดินบะระเพื่อเรียนแพทย์ แต่ไม่มีความสนใจทางการแพทย์ จึงย้ายไปเรียนศาสนศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เพื่อเตรียมตัวเป็นนักบวชที่นั่น เขาได้ศึกษาธรรมชาติวิทยาและเข้าร่วมเดินทางสำรวจกับเรือบีเกิล ซึ่งนำไปสู่การสังเกตความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต และพัฒนาทฤษฎีวิวัฒนาการโดยการคัดเลือกตามธรรมชาติในที่สุด เมื่อดาร์วินอายุได้ 22 ปี เขาได้ออกเดินทางไปกับเรือ HMS Beagle ตามคำเชิญจากกองทัพเรือของอังกฤษ เพื่อสำรวจข้อมูลทางธรรมชาติรอบโลก เรือ HMS Beagle ออกเดินทางจากประเทศอังกฤษ โดยมีแผนสำรวจไปตามเส้นทางรอบทวีปอเมริกาใต้ ผ่านมหาสมุทรแปซิฟิก ทวีปออสเตรเลีย ผ่านมหาสมุทรอินเดีย และตอนใต้ของทวีปอเมริกา แล้วกลับสู่ประเทศอังกฤษอีกครั้ง รวมเป็นระยะเวลานานถึง 5 ปี ในระหว่างเดินทาง ดาร์วินได้สำรวจทางธรณีวิทยา บันทึกรายละเอียด และเก็บรวบรวมซากดึกดำบรรพ์ รวมทั้งตัวอย่างสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่เขาพบ ซึ่งนำไปสู่แนวคิดสำคัญเกี่ยวกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติในเวลาต่อมา
จากการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ของกลิปโตดอน ซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้ว สรุปได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ มีเกราะเป็นเกล็ดเล็กๆ และมีน้ำหนักประมาณ 2,000 กิโลกรัม มีลักษณะคล้ายกับอาร์มาดิโลในปัจจุบัน ซึ่งมีขนาดเล็กและยังคงมีเกราะเป็นเกล็ดเล็กๆอยู่ มีน้ำหนักเพียง 60 กิโลกรัม จากการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ของไมโลดอน ซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้ว พบว่ามีลักษณะคล้ายสลอธในปัจจุบัน ซึ่งสามารถปีนป่ายอยู่ตามต้นไม้ แต่ไมโลดอนมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าสลอธปัจจุบันมาก เมื่อยืนด้วยขาหลังอาจสูงได้เกิน 6 เมตร ซึ่งทำให้มีลักษณะที่ไม่เหมาะต่อการปีนต้นไม้ จากหลักฐานซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบนี้ ทำให้ดาร์วินได้แนวคิดที่ว่า ในสภาพแวดล้อมที่จำกัด สิ่งมีชีวิตมีการดิ้นรนต่อสู้เพื่อจะอยู่รอด สิ่งมีชีวิตชนิดที่ไม่สามารถอยู่รอดก็จะสูญพันธุ์ไป
นอกจากหลักฐานซากดึกดำบรรพ์แล้ว หลักฐานเกี่ยวกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อมต่างๆ ทำให้ดาร์วินมีข้อสังเกตดังนี้ ดาร์วินสังเกตเห็นถึงความแตกต่างของทั้งพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน หรือในบริเวณที่มีสภาพแวดล้อมคล้ายคลึงกัน แต่อยู่ห่างไกลกัน ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ดาร์วินพบนี้ มีลักษณะบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน เช่น ตัวอย่างความแตกต่างของสัตว์ที่อาศัยอยู่ห่างไกลกัน แต่มีสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกัน เช่น สัตว์จำพวกหนูที่พบในสภาพแวดล้อมแบบทุ่งหญ้าในทวีปอเมริกาใต้ มีลักษณะคล้ายกับกระต่ายที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าในแถบยุโรป
จากหลักฐานเกี่ยวกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่ค้นพบนี้ ทำให้ดาร์วินได้แนวคิดความคิดว่าความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนั้นๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยใช้เวลาหลายชั่วรุ่น เมื่อรวมกับความรู้ที่ดาร์วินได้เคยศึกษาจากแนวคิดของชาร์ลส์ ไลเอลจากหนังสือ Principles of Geology ซึ่งกล่าวว่า โลกเกิดมานาน มีอายุหลายพันปี และมีการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป ยิ่งสนับสนุนแนวคิดดังกล่าวข้างต้นของดาร์วิน